สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติพบกับผมสุขสารทองประสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้จะนำเสนอ เนื้อหาสาระที่ว่า ทำไม Neo Music Theory จึงใช้แค่เพียงลำดับที่ โดยไม่ใช้สเกล เมเจอร์หรือ ไมเนอร์แต่อย่างไรเลย เราไปดู เหตุผลต่างๆกันนะครับอ่ะขยาย อ่ะ อ่าเอาเพลงตัวอย่างแผ่นดินของเรา อันนี้เพื่อที่ให้ท่านได้เห็นข้อมูลชัดๆและขยายขึ้นนะครับ เพลงแผ่นดินของเราเนี่ยยกมา สั้นๆนะครับเป็นเพลงที่ อยู่ใน อ่าก่อนจะถึงเพลง แผ่นดินของเราเราต้องทราบก่อนนะครับเพลงแผ่นดินของเราใช้ตัวโน้ตในคีย์ A minor ซึ่ง ต่างล้วนอยู่ในแถวโด เหมือนกับคีย์ C เลย ใช้ signature เดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ็ดแฟลตหรือไม่มี sharp flat หรือว่าเจ็ด sharp นะครับใช้โน้ตตัวเดียวกันเลยเพียงแต่ว่า ถ้าจะใช้เป็น major แล้วจะใช้โหมดที่หนึ่ง นะครับนับตัวที่หนึ่งเป็นหลัก ถ้าใช้ minor ก็จะนับตัวที่หกเป็นหลักนะครับ สมาชิกในแถวโดเนี่ย หนึ่งถึงแปดก็คือโดเรมีฟาโซลาที นะครับ ตามไปดูกันครับ เพลงตัวอย่างแผ่นดินของเรา บรรทัดบนสุดเนื้อเพลง แผ่นดินของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย อ่าถ้าดูทำนองทำนองอยู่ในบรรทัดที่สอง ฮัมเป็นแม่ดาดาดา ดาดา ดา ดา ดาดา ดาดา ถ้าเราใช้ อ่าก่อนจะใช้เราทราบก่อนนะครับว่าบรรทัดที่สามคือเนื้อทำนองหมายถึงเพลงเนี้ยใช้ลำดับที่ของเสียง เสียงมีอยู่เจ็ดบวกหนึ่งลำดับ ก็จะใช้ลำดับที่ของเสียงว่า สามหก สามสอง หกหนึ่งสองเจ็ดห้าหก ใช้เสียงลำดับที่สามลำดับที่หกลำดับที่สามลำดับที่สองหกหนึ่งสองเจ็ดห้าหก ซึ่งถ้าเป็นโน้ตสากลบนวันห้าเส้นหรือจะเป็นโน้ตตัวอักษรไทยซอนฟาจะเป็นชื่อเดียวกันก็คือ มีลา มีเล ลาโด เลทีซอนลา นะครับเพื่อความสะดวกของผู้จัดทำจึงไม่มีโน้ตสากลมาให้ดูนะครับเอาเป็นว่าเห็นโน้ตสากล ที่ไม่มี sharp flat เลย นะก็คือคีย์ C หรือเห็นเห็นเครื่องหมาย signature มีจำนวน sharp เจ็ดตัวก็จะเป็นคีย์ C sharp หรือจะเป็นเครื่องหมาย signature เจ็ด flat ก็จะเป็นคีย์ C flat แม้ว่าจะเป็นเจ็ด sharp หรือ คีย์ว่างๆหรือว่าเป็นเจ็ดแฟลตก็ตามตัวโน้ตที่เห็นอยู่บนบรรทัดห้าเส้นใช้ร่วมกันก็คือตัวมีตัวลาตัวมีตัวเลตัวลาตัวโดตัวเลตัวเลตัวทีตัวซอนตัวลา อ่าเมื่อออกเสียงอ่านชื่อตาม ระบบซอลฟาก็คือมีลา มีเลลาโดเลทีซอนลา เพลงนี้ใช้เนื้อคอร์ดเนื้อคอร์ดหมายถึงใช้คอร์ดลำดับที่ใดบ้าง นะมีลา ใช้คอร์ดหกนะครับซึ่งจะตรงกับชื่อคอร์ดบรรทัดล่างสุดคือ A minor นะครับมีเล ตรงนี้ใช้คอร์ดสองซึ่งคอร์ดสองโดยปกติจะต้องเป็นคอร์ด minor แต่ตรงนี้เน้นชัดว่าต้องใช้เป็นคอร์ดสองที่เป็น major เท่านั้นซึ่งตรงกับคอร์ด D อ่าถ้าเป็นคอร์ดสองในคีย์ C จะต้องเป็นคอร์ด D minor แต่กรณีนี้ เขาใช้คอร์ด D major ตรงๆเลยนะครับลาโด ตรงนี้ใช้คอร์ดที่สี่ ซึ่งจะตรงกับชื่อคอร์ดว่าคอร์ด F เลทีเป็นคอร์ดที่ห้า ใช้คอร์ดชื่อคอร์ด G ซอนลาจะเป็นคอร์ดที่หก ครับซึ่งเป็น มีชื่อว่าคอร์ด A minor อ่ะคอร์ดทั้งหมดเนี่ยเป็นคอร์ดที่อยู่ในคีย์ C สเกล C ทั้งคีย์ C major และคีย์ A minor ต่างคนต่างก็ใช้คอร์ดนี้ร่วมกันตัวโน้ตทุกตัวนะครับมีลามีเลลาโดเลทีซอนลาก็คือตัวโน้ตที่อยู่ในคีย์ C นะครับในทาง Music Theory เดิม บอกว่ามันเป็น relative อ่า major กับ relative minor ซึ่งกันและกัน นะครับเขาก็แยก major minor ไปแต่ทาง Neo Music Theory หรือแนวใหม่นี้ ตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่บอกว่าเป็น major หรือเป็น minor เลยนะครับใช้คอร์ดเดียวกันตัวโน้ตตัวเดียวกันลำดับที่เดียวกัน คอร์ดลำดับที่เดียวกันคอร์ดชื่อเดียวกันเป๊ะเลย นะครับ เอาละครับ ไปดู ต่อไปครับ ในโน้ตสากลมีลามีเลลาโดเลทีซอนลานะครับ เนื้อทำนองก็คือเสียงลำดับที่ในแนวใหม่ก็ใช้ว่าสามหกสามสองหกหนึ่งสองเจ็ดห้าหก ท่านดูเนื้อทำนองแนวเดิมนะครับ เขานับตัวมีเป็นตัวที่ห้าเขานับตัวลาเป็นตัวที่หนึ่งเห็นไหมครับ ห้าหนึ่งห้าสี่หนึ่งแฟลตสาม สี่สองแฟลตเจ็ดหนึ่ง <laughs> อ่าอ่าสังเกตด้วยครับ Neo Neo Music Theory หรือ Music แนวใหม่ ใช้ตัวโน้ตตัวเดียวตัวเดิม กับบรรทัดห้าเส้นเลยนะครับ เนื้อทำนองด้านล่างก็ใช้ตัวโน้ตตัวเดียวตัวเดิม แต่การกำหนดนับลำดับที่คนละเรื่องเลยนะครับ แนวใหม่นับสามหกสามสองอ่าแนวแนวเดิมเขาบอกห้าหนึ่งห้าสี่ไปโน่นเลยนะครับแล้วมีแฟตสามติดเข้ามาอีกมีแฟตเจ็ดติดเข้ามาด้วย อ่านะครับอ่ะไปดู โน้ตสากลกับชื่อคอร์ด ใช้ตัวเดียวกันเลย ใช้คอร์ดเดียวกัน โน้ตสากลมีลา มีเล ลาโดเลทีซอลลา ตรงกับคอร์ด A minor คอร์ด D คอร์ด F คอร์ด G คอร์ด A minor เนื้อของคอร์ดแนวใหม่บอกว่าเป็นคอร์ดที่หกนะ เป็นคอร์ดที่สอง major นะ เป็นคอร์ดที่สี่ เป็นคอร์ดที่ห้า เป็นคอร์ดที่หก ซึ่งล้วนแต่เป็นคอร์ดที่อยู่ในคีย์ C อ่า signature เดียวกันก็คือจะเป็นเจ็ด sharp หรือจะเป็นเจ็ดแฟลตหรือจะไม่มี sharp flat เลยก็ตามนะครับ แต่เนื้อคอร์ดหรือลำดับที่ของคอร์ดเห็นไหมเปลี่ยนไปเลยฮะ เป็นหนึ่ง C major อ่า แฟตหกแฟตเจ็ดแล้วก็คอร์ดหนึ่ง ไปดูอีกเรื่องครับ โน้ตสากล มีลา มีเล ลาโดเลทีซอลลา นะครับ ดูเนื้อทำนอง เนื้อคอร์ด ชื่อคอร์ดเราดูกันมาแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นของ Neo Music Theory ทั้งนั้นเลย อันนี้ท่านดูของ โดยรวมของ Music Theory เดิม นะครับ คอร์ดเดียวกัน เห็นไหมฮะ คอร์ดยังเป็น A minor D F G A minor คอร์ดเดียวคอร์ดตรงกัน โน้ตก็โน้ตตัวเดียวกันนะครับ แต่การกำหนดนับลำดับนะที่ของเนื้อทำนองเห็นไหมห้าหนึ่งห้าสี่หนึ่งแปดสามสี่สองแปดเจ็ดหนึ่งอ่านะครับ แล้วก็เนื้อคอร์ด เขานับ A minor เป็นคอร์ดหนึ่งนับนับ D major เป็นคอร์ดที่สี่นับคอร์ด F เป็นคอร์ดแฟตหกนับคอร์ด G เป็นแฟตเจ็ด A minor เป็นคอร์ดหนึ่งเห็นไหมในขณะที่เนื้อทำนองทางด้านบนของ Music Neo Music Theory หรือแนวใหม่นี้ ใช้ตัวเดียวร่วมร่วมกับ Key C major เลย นะครับ อย่างที่บอกแล้วว่า C major กับ A minor เป็น สิ่งที่อยู่ในคีย์เดียวกัน ใช้ทุกอย่างทรัพยากรร่วมกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลำดับที่หรือจะเป็นชื่อของตัวโน้ตหรือว่าจะเป็นลำดับที่ของคอร์ดนะครับ เอาละครับเรามาวิเคราะห์เปรียบเทียบกัน นะครับ วิเคราะห์เปรียบเทียบคงไม่ไม่ไปเปรียบเทียบระหว่าง นีโอกับแนวเดิมแล้วฮะเล่าให้ฟังว่าแนวใหม่ นะครับ คือธรรมชาติแล้วคีย์ C และ A minor เนี่ย ต่างเป็น สมาชิกที่อยู่ในแถวโด ใช้ตัวโน้ตเดียวกันใช้ key signature เดียวกันนะครับ มีถ้าติดแฟดก็ติดแฟดเจ็ดตัว ถ้าไม่ติดเลยก็เป็นคีย์ C นะครับ ติดแฟดเจ็ดตัวก็เป็นคีย์ C flat ถ้าติด sharp ทั้งเจ็ดตัวเลยก็เป็นคีย์ C sharp โน้ตตัวเดียวกันทุกตัวทุกประการนะครับ โดยมีโน้ตลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของคีย์ C และทั้งคีย์ C และ A minor ต่างล้วนใช้ตรงนี้ ดังนั้นเวลาคิดโครงสร้างของ A minor ก็ไม่ต้องคิด เวลาคิดโครงสร้างของคีย์ C ก็ไม่ต้องคิด เอาลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาแล้วใช้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าลองดูนะครับ อีกอันหนึ่งคือข้อเท็จจริงคือในคีย์ C นั้นนับนับโหมดที่หนึ่งคือโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับ โดยมีโหมดที่หกคือ A minor เนี่ยจะเป็นโหมดที่หกลาทีโดเรมีฟาซอลลานะครับ เป็นโหมดที่หก ในโหมดที่หนึ่งเปรียบเหมือนพ่อบ้าน เปรียบเหมือนผู้ชาย มีความเข้มแข็ง มีความร่าเริง ส่วนใน A minor ซึ่งเป็นโหมดที่หกเนี่ยเขาเปรียบเหมือนแม่บ้านเขาเปรียบเหมือนผู้หญิง มีความอ่อนหวานหรือซึมเศร้า เพลงเพราะๆเศร้าๆเนี่ยจะเป็น minor นะครับแผ่นดินของเราก็เป็น minor นะครับดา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 อันนี้เป็น A minor เป็นสำนองทำนองหรือสำเนียงของสเกล minor เศร้าๆหวานๆอะไรครับ ในแนวทางของ Neo Music Theory เวลากำหนดนับโครงสร้าง major major นะ หรือ minor นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเลย เอาตัวตัวในในแถวโดเนี่ยมาแล้วก็ใช้เลยนะครับอ่าหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่สามสองหนึ่งอันนี้เป็น major นะครับอ่าอ่าโดเรมีมีเรโดโดเรมีฟาซอนซอนฟามีเรโดฮะแต่ถ้าเป็น minor สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหกสาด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 าหกเจ็ดหนึ่งสองสามเอาตัวที่หกถ้าถ้าเป็น major ก็จะเป็นโทนเข้มแข็งโทนผู้ชาย ถ้าเป็น minor ก็โทนเศร้าๆโทนผู้หญิงนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเลย ส่วนในทาง Music Theory เดิมนั้น เวลาเขาจะกำหนดนับโครงสร้างของ Key A minor เขาจะเอาเอาโหมดที่ หก ของของ Key C นะครับ ไปเปรียบเทียบกับ Key A Major ซึ่งเป็นโหมดที่ หนึ่ง ของ Key A Key A มีสมาชิกหนึ่งถึงแปดคือลาทีโด sharp เรมีฟา sharp ซอล sharp ลานะโหมดที่ หนึ่ง ของ Key A เป็นอย่างนั้น เขาก็เอาโหมดที่ หก ของ Key C ไปเทียบกับโหมดที่ หนึ่ง ของ Key A ท่านครับ ท่านลองตามไปดู สไลด์ถัดไปนะครับ มันไม่ต่างกับการเอาโหมดที่หกซึ่งเป็นเป็นผู้หญิงนะครับโหมดที่ที่หกในคีย์ C เนี่ยเปรียบได้กับโหมดที่เป็นผู้หญิงนะครับแล้วเอาไปเทียบโครงสร้างเข้ากับโหมดที่หนึ่งในคีย์ A ซึ่งเป็นผู้ชายอ่ะ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยทำไมต้องมีเฟสเจ็ดเฟสหกใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ่อหนึ่งหนึ่งไป เป็นเฟสสามอย่างเงี้ยนะครับ แค่วิธีคิดเนี่ย เอ่อ ก็น่าจะเรียกได้ว่าวิธีคิดเนี่ยมันก็ผิดแล้วเพราะว่ามันสับสนนะครับ เวลาเราแข่งกีฬา เวลาเราแข่งกีฬาโอลิมปิกกันเขาไม่เอา ผู้ชายไปแข่งกับผู้หญิงแล้วครับเอาผู้หญิงแข่งกับผู้หญิง นะฮะไม่ให้เอาผู้หญิงไปแข่งกับผู้ชายแล้วก็เปรียบเทียบโครงสร้าง พอหนึ่งสองสามอ่ะของคีย์ผู้ชายแต่พอเป็นคีย์ผู้หญิงก็หนึ่งสองแฟตสามนะไม่ต้องเปลี่ยนเลยถ้าเป็น A minor นะก็เอาหกเจ็ดหนึ่งสองสามมาก็ได้นะหกเจ็ดหนึ่งสองสามคือลาทีโดเรมีลาทีโดเรมีมีเรโดทีลาแล้วก็มองลาเป็นหก ทีเป็นเจ็ดโดเป็นหนึ่ง เรเป็นสองมีเป็นสามลาทีโดเรมีนะฮะหกเจ็ดหนึ่งสองสามได้ A minor ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเป็นคีย์ A ที่เป็นผู้ชายต้องเป็น หนึ่งสองแฟตสามสี่ห้า แต่ที่เสียงก็เสียงเดิมนะโน้ตตัวเดิมด้วยแต่วิธีกำหนดนับไงเพราะฉะนั้นวิธีกำหนดนับของเขาเนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่าแค่วิธีคิดมันก็ทำให้สับสนหรือจะเรียกตรงๆฟันลงว่าแค่คิดก็ผิดแล้วฮะซึ่งมันเป็นการสับสน ที่ ไม่ใช่สับสนเพิ่งจะสับสนนะครับสับสนมาตั้งแต่ ที่เรามีดนตรีสากลขึ้นมาในโลกนี้แล้ววิธีคิดแบบนี้สับสนนะครับ ดังนั้น Neo Music Theory หรือ มี ทฤษฎีดนตรี เชิงปฏิรูปเนี่ยจึงไม่ใช้สเกล เมเจอร์ ไมเนอร์ แต่อย่างไรเลยนะครับใช้อย่างเดียวก็คือ ใช้ลำดับที่เท่านั้น นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวสาระต่างๆของ เหตุผลที่ว่าทำไม Neo Music Theory จึงไม่ใช้สเกล เมเจอร์ ไม่ใช้สเกล ไมเนอร์ ไม่มีครับไม่มีสเกลให้ต้องมานั่งคิด ใช้ลำดับที่ไปเลย นะครับ เอาละครับเนื้อหาสาระสำหรับเรื่องนี้ท่านก็คงจะเข้าใจได้พอสมควรแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ ขนาดพยายามจะอธิบายให้เขาเข้าใจเข้าใจง่ายๆนะก็ยังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเข้าใจยากเลยนะครับ มันถึงไม่แปลกนะฮะว่าทำไม เวลาคิดโครงสร้างของสเกล A minor มันถึงหรือทาง minor ต่างๆที่ผ่านมามันถึงยุ่งยากสับสนเนี่ยเพราะเขาเขาเอาผู้หญิงไปเทียบกับผู้ชายเขาเอาโหมดที่หนึ่งของของเอาโหมดที่หกของคีย์ C ไปเปรียบเทียบกับโหมดที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงนะของคีย์ A อย่างเงี้ยนะครับนะท่านผู้เกียรติคงพอจะเข้าใจได้พอสมควรนะครับ เอาละครับ พยายามจะสั้นแล้วก็ยังเข้านาทีที่สิบหกแล้วนะครับก็ท่านทบทวนดูเยอะๆนะครับแล้วก็จะเข้าใจว่าทำไม Neo Music Theory จึงไม่ใช้สเกล เมเจอร์ ไมเนอร์ เลยใช้แค่ลำดับที่ล้วนๆง่ายๆไม่ต้องคิดไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องปวดหัวนะครับก็บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ